คุณเสรีก็พูดชัดอยู่ประมาณนึงแล้วว่าไม่เอาคุณประยุทธ์แต่กับ
คุณประวิตร
คุณประวิตร
คนปฏิวัติที่แท้จริงก็คือคุณประยุทธ์เพราะอะไรเพราะคุณประวิตรเกษียณไปตั้งนานแล้วคุณอนุพงศ์ก็เกษียณไปแล้ว เวลายึดอำนาจเสร็จออกมาแถลงข่าวทุกเหล่าทัพมีไหมประวิตรมีไหมอนุพงศ์ ไม่มีจะมีแต่คุณประยุทธ์ยึดอำนาจเสร็จก็ ไปเชิญพี่มาช่วยกันหน่อยนั้นตัวหลักจริงๆคือประยุทธ์ นี่ถามว่าทำไมร่วมก็ได้ก็ บอกแล้วไงเสรีรวมไทยก็รวมทั้งหมดนะยกเว้นเผด็จการเท่านั้นเองอพอเลือกตั้งเสร็จมันก็อยู่ที่ผลสมมุติแค่ฝ่ายประชาธิปไตยตัวเลขก็พอแล้ว ผมก็ไม่ต้องรวมกับคุณประวิตร แต่ถ้าฝ่ายประชาธิปไตยเขาไม่พอก็ต้องไปเอาพรรคพลังประชารัฐของประวิตรได้ผมอยู่ในฝ่ายนี้แล้วผมบอกผมไม่เอาประวิตรผมก็ต้องกลับมาเป็นฝ่ายค้านอีกผมก็ต้องร่วมด้วยละถูกไหมแต่ถ้าบอกไม่เอาคุณประวิตรพอคุณประวิตรเข้ามาผมก็ต้องถอยมาอีกแล้วผมจะช่วยพี่น้องประชาชนยังไงล่ะ
คุณประยุทธ์เป็นหัวหน้าคณะรัฐประหาร คุณประวิตรกับคุณอนุพงศ์ไม่สมรู้เหรอครับ
ไม่สมรู้เขาไม่จำเป็นเลยนี่คุณประยุทธ์แกมักใหญ่ไฟสูงกูยึดอำนาจแล้วกูเป็นเองถึงแม้จะมารับใช้ก็ดีแต่ไม่ใช่ใช่ไหมเหมือนในบ้านเนี่ย อันนี้เจ้าของบ้านถามคนใช้ในบ้านเนี่ยมันเป็นเจ้าของบ้านด้วยป่ะล่ะ มันก็เป็นแค่คนใช้
เสรีรวมไทยมองมองเห็นแล้วว่าการเป็นรัฐบาลเนี่ยเป็นจุดที่ช่วยพี่น้องได้มากกว่าการเป็นฝ่ายค้านแน่ๆก็เลยคิดว่ามันเลยเกิด solution นี้ขึ้นมาหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ ทุกคนก็คิดอย่างนี้ความจริงก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นมันเป็นเรื่องข้อเท็จจริงหมดนะไม่ต้องนั่นเลย ทุกคนเป็นอย่างนี้อย่างคราวที่แล้วเลือกตั้งเสร็จจะเลือกนายกพี่เคยพูดไว้ตลอดเวลาฝ่ายรัฐบาลเนี่ยจะมาให้พี่สามร้อยล้านแล้วให้เป็นรองนายกด้วยทำไมพี่ไม่เอาอ่ะ ก็ถือว่าเป็นฝ่ายรัฐบาลสร้างผลงานได้แต่คุณประยุทธ์อยู่ แล้วพี่จะเอาไปไหมพี่ได้ทั้งตำแหน่งได้ทั้งเงินวันที่จะเลือกนายกมันก็ยืนรอหน้าบันได เสนออีกท่านว่าไงครับกูก็ไม่เอากับมึง แล้วหลังจากนั้นยังรัฐบาลยังโครงเพลงโครงเพลงอยู่ ให้พี่บอกเท่าไหร่ก็ได้ พี่ก็ยังไม่เอาเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เอาคือไม่เอาประยุทธ์นะค้านก็ค้าน นะเราไม่ใช่ว่าอยากจะเป็นรัฐบาลสุดทิ่มที่ประตูยังไงก็ได้เอาประยุทธ์ก็ได้อย่างเงี้ยถ้าอยากถูกไหมนี่ไม่ใช่ประวิตรเราบอกแล้วไม่ใช่ตัวยึดอำนาจเราก็บอกได้ แล้วก็จะมาถึงข้อเท็จจริงว่าจริงๆแล้วคะแนนมันออกมายังไง